ช่องพรชัย รับซื้อ บาทหนึ่ง รอสี่ พระจุลมงกุฎ ซื้อจริงจ่ายจริง สวัสดีครับยินดีต้อนรับ บรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์เข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ พรชัยซื้อ ขายเหรียญ ประเดี๋ยวนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญตรงตามที่ประกาศรับซื้อไปนะฮะก็สามารถส่งรูปเหรียญของท่านมาได้ที่ประมาณแถวนี้นะฮะ เอฟ ซี นะฮะเห็นไหมเอ่ย ไอ ดี ไลน์ นะฮะ เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ สำคัญเลยนะฮะถ้าต้องการขายเหรียญเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ เพิ่มเสร็จแล้วให้ เอฟ ซี ถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนนะฮะ แล้วส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้หรือใครที่มีเหรียญตรงตามที่ทางช่องประกาศรับซื้อไปนะฮะแต่เขาไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งก็ฝาก เอฟ ซี ฮะนะลองใช้เบอร์โทร ใช้เบอร์เดียวกันกับเบอร์ไลน์เลยไหมเบอร์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรประมาณเนี้ยเออโทรติดต่อสอบถามกับแอดมินดูนะฮะอืมเพื่อแอดมินเขาจะช่วยได้แล้วก็หาทางออกได้เนาะอืมแล้วก่อน เอฟ ซี ก่อนจะ ทำรายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญฮะฝากสักนิดหนึ่ง กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน มากไปกว่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพรชัยไว้นะฮะเวลาช่องพรชัยเผยแพร่คลิปวิดีโอใหม่ๆออกไปเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอนะฮะโอเคเนาะอืมเอาละหลังจากนั้น เอฟ ซี นี่คือเหรียญกษาปณ์เงินชนิดราคาบาทหนึ่งนะสมัยรัชกาลที่สี่ด้านหน้าเป็นตาพระจุลมงกุฎกระนาบด้วยฉัตรสองข้ามสองข้างพื้นเหรียญเป็นลายกิ่งไม้ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปช้างยืนพื้น นะอยู่กลางพระแสงจักรหรือว่าอยู่กลางกงจักรนั่นเองเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญกษาปณ์เงินขอบเรียบอืมประมาณนี้ เอฟ ซี นะฮะ แล้วเหรียญรุ่นนี้ไม่มีตัวเลขตัวหนังสือบอกชนิดราคาอาศัยว่าชนิดราคาบาทหนึ่งนับดาวแปดดวงรอบเหรียญ ดาวก็มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะฮะสมัยรัชกาลที่สี่โอเคเนาะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันนะฮะเป็นคลิปสั้น นักสะสมท่านใดที่มีนะฮะ ประปาช่องพรชัยรับซื้อนะฮะอ่ะก็ง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าผ่านการใช้งานเกรดสี่ก็ว่ากันที่หลักร้อยสวยขึ้นมาหน่อยก็หลายๆร้อยอืมอาจจะเป็นสี่ร้อย ห้าร้อยหรือถ้าสวยจัดๆก็อาจจะแตะหลักพัน แต่ถ้าสวยแชมป์โลกเลยคำว่าแชมป์โลกต้องสวยจัดแล้วราคาจะอยู่ที่พันกว่าเท่าไหร่ หรือเราตกลงราคากันนั่นแหละนะโอเคเนาะอ่ะใครมีติดต่อมา